สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า สวัสดีคนกำลังจะมาเป็น FC ยายเนาะค่ะเนาะ จะมาวันนี้พากินกาแฟเย็นค่ะ กาแฟเย็นเด้อค่ะเด้อ โดนัทจ้ะ หลังจากกินข้าวแล้วยายกาแฟเย็น กาแฟเย็นน้องสุรี่จ้ะมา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  โดนัท กินกาแฟคุยกันจ้ะพี่น้องจ้า ยายติ๋ว จะมาบอกพี่บอกน้องว่า ยายติ๋วมีช่องสำรองอยู่สองช่องเด้อค่ะเด้อจะไปหาพี่หาน้อง ยายติ๋วจะพิมพ์บอกว่า แม่ติ๋วนะจ๊ะมากินข้าวน้ำแต่ว่าช่องน่ะเป็นช่องอื่นจ้ะ เป็นช่องเดินบนดินหรือช่องหากินตามบ้านเพื่อนจ้ะ ผู้ใดอยากมาตามก็ได้ ในช่องแม่ติ๋วว่างคลิปไว้อยู่ คลิปสองคลิปอยู่ เฮ็ดไปได้ม่วนได้หัวนำกันจ้ะ ผู้เฒ่าบ่มีเวียกเฮ็ดผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน <laughs> มา โดนัท ยายเอาไปแล่นให้เบิดจ้ะ เลยมือก็เด้อยายคอยไปหาจ้ะยายจะไล่ไปทั้งลุมไปตามคลิปจ้ะ คนใดฮู้แล้วยายก็ ขอบใจหลายๆจ้ะเพราะว่ายายจะ เอาตามไว้ เบิดซุบ้าน ท่านบ้านใดที่ว่ามา บ่อยๆยายก็จะเอาบ้านนั้น ไป ให้กำลังใจเพื่อน จ้ะ อันที่ดำๆอยู่นี่ไอ้ช็อกโกแลตนะจ๊ะ <laughs> ร้านเขาเจ้ามักช็อกโกแลต ยายบ่ค่อยมักช็อกโกแลต มืดครึ้มฝนสิตกอีกแล้ว น้ำโขงก็ขึ้นหลายหลายเด้อจ้ะ พระธาตุกลางน้ำ ท่วมแล้ว พระธาตุล่าหนองพระธาตุกลางน้ำอยู่หน้าบ้านยายนี่แหละจ้ะ ผู้ใดมาเที่ยวก็มาสักการะได้จ้ะ ตรงที่เพิ่นมาลอยอัฐิหลวงปู่คูณนะจ้ะ อยู่หน้าบ้านยายติ๋ว กาแฟนี่แซ่บอีหลีจ้ะ หอมมัน อันนี้ยายเอาแก้วพลาสติกยายใส่ซื่อๆเด้อ มื้อนี้ก็ซื้อน้ำบักพร้าวไว้นำอยู่ ประเภทนั้น น้ำกินน้ำบักพร้าวนี่ ยายมักกินที่สุด จะหวานจะบ่หวานยายก็กินได้ ถ้าแม่นน้ำบักพร้าวกินแทนน้ำก็ได้ ยังบ่มีเทื่อจ้ะ
ผ่านจ้า
ยังบ่มีเทื่อ
ยังบ่มี
นี่คือกล่องโดนัทนะคะ <laughs> ยายเอาทั้งขาวๆมันออกจ้ะ <laughs> บ้านยายจะกินโดนัทจังซี่ล่ะจ้ะซื้อยกกล่อง สองกล่องเด้อจ้ะ สองบ้าน เอาไปบ้านแม่น้องพาวกล่องหนึ่งเอาไปนี่กล่องหนึ่ง แต่เราก็ซื้อเป็นชิ้นนั่นล่ะ แต่ซื้อใส่สองกล่อง จ้ะ มันก็ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังดอกเจ๊ติ๋วพามากินกาแฟอ้างกาแฟกินขนมโดนัทจ้ะ บ่มีคลิปนั่นหลายกินข้าวหลายก็ยำบ่แซ่บแล้วจ้ะเพราะว่าไอ้ฟันออก เบิดละทั้งโกกนี่เหลือแต่ทั้งหน้า เหลือแต่ทั้งหน้าไว้ยำกิน แล้วก็เริ่มห่างแล้วทั้งหน้า <laughs> ตามสวนะจ๊ะเนาะตามอายุขัยเฮา ยายติ๋วก็ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะที่มาฟังยายติ๋วจ่มยายติ๋วเว้านำจ้าขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะคะด้าไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้าบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนนะคะ